ณัฐเทพดาราหนุ่มโผล่รับงาน สาวๆเปย์หนักทะลุ สองร้อย ดื่ม บาร์โฮสแตกเมียไม่หวง ณัฐเทพดาราหนุ่มโผล่รับงาน สาวๆเปย์หนักมากทะลุถึง สองร้อย ดื่ม กลายเป็นไวรัลที่มาแรงสุดๆแล้วในตอนนี้สำหรับวงการบาร์โฮสซึ่งในตอนนี้ดีเจต้นหอมหันมาเปิดธุรกิจนี้และดึงคนบันเทิงเข้ามาร่วมด้วย ยิ่งเป็นการสร้างกระแสฮือฮาเพื่อมากยิ่งขึ้น ล่าสุดดีเจต้นหอมก็ได้เปิดตัวน้องเมลอนหรือนักแสดงหนุ่มชื่อดังณัฐเทพ หัสดี และหลังการปรากฏตัวของณัฐก็สามารถทำดื่มทะลุไปถึง สองร้อย ดื่มเลยทีเดียว โอ้โห ท่านผู้ชมคะว่าซีศิวัฒน์ฮอตแล้ว นี่ฮอตยิ่งกว่าซีศิวัฒน์ซะอีกค่ะ ทะลุไปถึง สองร้อย ดื่มกันเลยนะคะ และเรียกได้ว่าสำหรับณตอนนี้ธุรกิจบาร์โฮสถือเป็นธุรกิจที่มาแรงสุดๆในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นธุรกิจที่ถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่หรือหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่กันมากมายทีเดียวค่ะ เราไปชมภาพของพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ